สรุปคือยังไงพี่น้องนะคะสำหรับตอนนี้นะคะ FC หลายคนแฟนคลับ FC วงคณะหมอร้องหมอรำหลายคนก็พากันว่า เวลามันผ่านไปเร็วเหลือเกินพี่น้องนะคะตอนนี้ก็ว่ากันว่าใกล้แล้วพี่น้องนะคะสำหรับการปิดฤดูกาลของคณะหมอร้องหมอรำเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นะคะมื้อนี้ก็สิเอาเรื่องราวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับวงประถมบันเทิงศิลป์มาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะเป็นหยังคือต้องเอาทั้งสองคณะนี้มาเว้านะคะ เมื่อ5 ชั่วโมงที่ผ่านมาพี่น้องสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะได้มีการออกมาโพสต์ว่าเสาร์ที่ 29 มิถุนายนนี้นะคะปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะวันเกิดผมแจกไข่ไก่ 100,000 ฟองพี่น้องจะแจกให้คนละ 18 ฟองผมจะแจกเวลา 1 ทุ่มที่หน้าประตูมารับฟรีได้เลยครับอยากให้อยากแจกอยากมอบสิ่งที่ดีๆครับพนะพี่น้องนี่คือโพสต์ ของทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะ พ่อทางด้านบอสโจยมนินทร์ได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องนะคะว่าสิมีการปิดฤดูกาลนะคะในวันที่ 29 พี่น้อง 29 มิถุนายนนะคะ ทางด้านพ่อดาบสอก็ได้มีการออกมาโพสต์คือกันพี่น้องนะคะทางด้านพ่อดาบสอนะคะได้มีการออกมาโพสต์ว่าจังไดนะคะเพิ่นโพสต์ว่าประถมประกาศปิดฤดูกาลตั้งโดนแล้วนะคะคือวันที่ 29 มิถุนายน 2567 นะคะบอสโจสาวหน่อยคือสีมาปิดมือเดียวกันเนาะบัดนี้นะคะเอามือไม่ได้บอกครับบอสนะคะพ่อทางด้านบอสทางด้าน พ่อดาบสอได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะทางด้านบอสโจยมนินทร์ก็เลยได้มีการเข้ามาคอมเมนต์นะคะบอสโจเพิ่นว่าพ่อดาบสอนะคะผมปิดวงแทบทุกปีนะคะบอ29กะ30 มิถุนายนก็คือวันเกิดผมทุกปีเด้นะคะ พ่อสิให้ผมเฮ็ดจังไดนะคะนี่คือบอสโจได้เข้ามา คอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็บ่เท่านั้นพี่น้องสำหรับบอสโจก็ได้มีการไปโพสต์นะคะไปโพสต์ใน Facebook หนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละพี่น้อง สำหรับบอสโจ เพิ่นโพสต์ว่าจังไดนะคะเพิ่นโพสต์ว่า พ่อดาบสอนะคะผมปิดวงแทบทุกปีก็คือวันที่ 29 ถึง 30 มิถุนายนนะคะก็คือวันเกิดผมทุกปีเด้นะคะพ่อสิให้ผมเฮ็ดจังใดเนาะบัดนี้นะคะนี่คือ บอสโจก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะแล้วก็ ว่ากันว่าโพสต์ต่อมานะคะบอสโจก็โพสต์ว่าจนได้โทรหาอีพอบัดนี้นะคะก็คือเป็นวันคล้ายวันเกิดของผมนะคะปิดวงจัดแบบนี้ทุกปีครับพนะพี่น้องนะคะนั่นละพี่น้องนะคะกะสรุปแล้วกะบ่รู้นะคะว่า จะเป็นยังไงเนาะพี่น้องเนาะบ่รู้นะคะว่าสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะจะปิดฤดูกาลในวันที่เท่าไหร่นะคะแต่ ทางวงประถมบันเทิงศิลป์นะคะก็เหมือนเพิ่นสิยืนยันแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าสิปิดฤดูกาลในวันที่ 29เนาะพี่น้องเนาะนะคะแต่ว่าวันที่ 29 นี่ก็เป็นวันเกิดของบอสโจยมนินทร์นะคะก็บ่รู้นะคะว่าถึงสองคณะนี้นะคะสิปิดฤดูกาลพร้อมกันเลยหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็มาเบิ่งความคิดเห็นของ FC แฟนคลับนะคะว่ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะคะ นี่ผู้นี้ก็ว่า จัดมื้อเดียวกันสิเป็นหยังแต่ว่าคนละสถานที่นะคะนี่ผู้นี้ก็ว่ามักไผมักมันมักคณะหมอร้องหมอรำวงใดกะไปเบิ่งคณะหมอร้องหมอรำวงนั้นพะนะพี่น้องนะคะ นี่แหละพี่น้องก็คือความคิดเห็นของ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะนะคะเมื่อผู้บริหารของทั้งสองวงได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าสิปิดฤดูกาลในวันเดียวกันก็คือวันที่ 29 พี่น้องก็ต้องรอ ท่านผู้บริหารนะคะออกมาชี้แจงนะคะก็บ่รู้นะคะว่าเพิ่นสิสรุปแล้วน่าสิจัดมื้อเดียวกันหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า บอสโจก็ได้มีการโทรกับพ่อดาบสอ หลายชั่วโมงแล้วนะคะก็บ่ได้มีการออกมาอัปเดตว่าจังใดนะคะว่าสรุปแล้วสิเลื่อนบ่หรือว่าจังใดนะคะก็คิดว่าอาจจะได้พี่น้องอาจจะจัดในวันเดียวกันหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะนะคะหลายคนก็ว่า จัดมื้อเดียวกันก็สิเป็นหยังนะคะไม่ได้จัดที่เดียวกันสักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ FC แฟนคลับมักทางใดกลับไปทางนั้นนะคะแต่เหมือนทางนั้นผู้บริหารนะคะเพิ่นก็บ่อยากให้จัดมื้อเดียวกันหรือเปล่าพี่น้องก็ต้องมา รอฟังนะคะอีกที่นึงเนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าสรุปแล้วจะอะไรยังไงนะคะแต่ว่า นี่ล่ะพี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นวงไหนนะคะ บ่ว่าสิเป็นวงประถมบันเทิงศิลป์เองก็ดีนะคะหรือว่าสิเป็นวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะต่างก็มีดีพี่น้องนะคะมีดีที่แตกต่างกันนะคะแต่ละคณะแต่ละวงมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะคะวงประถมบันเทิงศิลป์ค่ะกสิเด่นนะคะในเรื่อง ฉากเนาะพี่น้องเนาะนะคะสำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มีเด่นคือกันนะคะมีเด่นที่แตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่ว่าผู้ใดสิมักคณะหมอร้องหมอรำวงใดคณะใดนะคะก็ดีใจเบิดนั่นล่ะพี่น้องนะคะก็ดีใจเบิดนะคะแต่ว่านี่ล่ะพ่อมันเกิดนะคะพ่อมันเกิด อันนี้เกิดขึ้นเรื่องมันมีเกิดขึ้นนะคะก็เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายคนบางคนอาจสิ เพิ่นน่าสิบ่สำบายใจเนาะพี่น้องเนาะจะว่า FC แฟนคลับอาจสิบ่สบายใจนะเพราะว่าบางคนอาจจะรักทั้งสองวงแบบนี้แม่พี่น้องนะคะอาจสิชื่นชอบทั้งสองวงนะคะกันถ้าจัดมื้อเดียวกันคันปิดฤดูกาลมื้อเดียวกันนะคะเพิ่นก็พากันมาคันจัดมื้อเดียวกันข่อยกะบ่รู้ว่าสิไปเบิ่งวงใดนะคะเพราะว่าบางคนอาจสิมักทั้งสองคณะจังซี่แม่พี่น้องนะคะนั่นล่ะพี่น้องก็ต้องแล้วแต่ทางด้านผู้บริหารของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมาชี้แจงเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่ว่านะคะสำหรับวงประถมบันเทิงศิลป์พี่น้องก็ต้องยอมรับนะคะว่า ปีนี้ฤดูกาลนี้นะคะคิวการที่งานของวงนะคะก็ถือว่าบ่ธรรมดากันเลยทีเดียวพี่น้องก็ต้องยอมรับถึงการบริหารจัดการของทางด้านพ่อดาบซอนะคะถือว่าเฮ็ดได้มาดีตลอดนะคะแล้วก็สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าบริหารจัดการได้ดีคือกันนะคะทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะโพสต์บ่อยมากๆเก่งโซเชียลจริงๆพี่น้องมือนึงนี่มากกว่า10โพสต์พี่น้องต้องยอมรับนะคะว่า เพิ่นเก่งอีหลีแล้วก็บ่รู้ว่าเพิ่นเอาเวลาใดพี่น้องมาโพสต์แบบนี้นะคะเพราะว่าเป็นหยังว่าติแต่ละมื้อแต่ละมื้อหลายคนก็คือสิรู้เนาะพี่น้องเนาะนะคะว่าคำว่าหัวหน้าวงก็ต้องไปบริหารจัดการลูกทีมมาต้องเฮ็ดจั่งซั้นต้องเฮ็ดจั่งซี้นะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นเอาเวลาใดนะคะมากดโทรศัพท์พี่น้องนะคะมากดโทรศัพท์เพื่อที่สิโพสต์ความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเก่งมากๆทั้งสองวงก็ถือว่ามีผู้บริหารที่เก่งมากๆแล้วก็สำหรับสองวงนี้ก็ถือว่าเป็นคณะหมอลำอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้พี่น้องนะคะบ่ว่าสิเป็นวงใดก็ตาม นะคะถือว่าสุดยอดมากๆนะคะสำหรับวงประถมบันเทิงศิลป์นะคะก็ถือว่าอยู่คู่ เมืองไทยอยู่คู่ประเทศไทยมานานแล้วก็สำหรับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกันพี่น้องนะคะอยู่กับประเทศไทยมานานมากๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ล่ะ ก็ถือว่าเป็นคณะหมอลำนะคะที่ FC แฟนคลับผ่าน FC แฟนคลับของต่างฝ่ายนะคะก็มีหลายพี่น้องนะคะมีเยอะมากๆก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองเนาะพี่น้องนะก็ต้องแล้วแต่ทางด้านผู้บริหารนะคะว่าสรุปแล้วเพิ่นสิ จัดมื้อเดียวกันเลยบ่นะคะหรือว่าจังไหนนะคะแต่ว่าสำหรับวันที่19บ่าวโจก็ว่าเป็นวันเกิดเพิ่นนะคะเพิ่นก็สิอยากจัดใส่ มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เพิ่นก็ว่าสิมีการทำบุญโดยการแจกไข่ไก่จำนวน 100,000 ฟองพี่น้องนะคะสำหรับผู้ใดที่ ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เตรียมได้เลยนะคะเตรียม ไปรับไข่ไก่ฟรีได้เลยเพราะตัวกับว่าสิแจกคนละ18ฟองพี่น้องนะคะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องก็เชื่อว่าที่เพิ่นได้เอามาโพสต์เป็นการหยอกล้อกันได้พี่น้องนะคะเป็นการหยอกล้อกันเฮาก็สิเห็นว่า ท่านนั้นพอดับซอกับบอสโจนะคะมักกวนกันแบบนี้แต่ใดนะคะแต่ว่าก็ ต้องรออีกที่นึงนะคะว่าสรุปแล้วจะจัดในวันเดียวกันเลยหรือเปล่านะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาอดสู่พี่น้องฟังสมีสักก่อนเนาะค่ะว่าก็มาสวัสดีค่ะ